ฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับ จากเราสร้างบ้านกันแล้วนะครับ เราก็ต้องขอนอนก่อนครับ โอเคครับนอน โอเคครับเช้าแล้วครับ แล้วเราก็ต้องไป หาของกินครับกับตัดไม้โอ้ นี่ครับลืมไปครับเวลาแบบตัดไม้โดยประหยัดเวลานะครับเราต้องทำอย่างนี้ครับไปทำที่ตัดไม้ครับ นี่ครับเอาเฮ้ยผิดอัน ขออภัยนะครับผิดอันครับ นี่ครับเราก็ได้อย่างนี้ครับ ได้สติ๊กเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับเป็นที่ขวานครับไว้ตัดไม้ มันจะตัดไม้เร็วมากเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาตัดไม้นะครับ เพื่อไปทำฐานครับ นี่ครับตัดไปเลยครับตัดไป ตัดไปครับ ตัดไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาเนื้อหมูกันดีกว่าครับ หาหมู หาหมูกันครับ อ้าว อ๋อบ้านอยู่นู่นครับ เราต้องไปหาหมูครับ หาหมูครับหาหมู เจอหมูแล้ว2ตัวเนี่ย เราต้องฆ่ามันครับฆาตกรครับผลักมันตกหน้าผาครับย่า เอาไม่ตกแต่เราก็ได้เนื้อมาครับเอา อีกตัวอยู่นะครับอีกตัวอยู่นี่ครับ ส่งคอนะครับ ส่งคอครับส่งคอครับเพื่อหมูตกหน้าผาครับ เราก็ได้ เนื้อมาแล้วครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ แล้วเราก็รีบกลับบ้านเถอะครับเดี๋ยวตาย แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหน ฉันอยู่นี่บ้านอยู่ไหน บ้าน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  ไอ้เหี้ยบ้านหาย โอ้โอ้โอ้ความหิวมาแล้วความหิวมาแล้ว ความหิวมาแล้วความหิวมาแล้ว เราต้องไปครับ นี่ครับทำอย่างนี้ครับนี่รอไว้ครับ รอแบบเดินเล่นครับ เวลา นี่ครับการฆ่าเวลาของเราครับ ไปทำชั้นใต้ดินกันดีกว่าครับ เนี่ยครับ ทำผิดด้านครับ เราต้องมาทำชั้นใต้ดินครับ ทำอย่างนี้ครับนี่1 2 1 2อย่างนี้ครับขุดไปลงไปเรื่อยๆครับ ขอไปกิน ถ่านได้ยังครับได้สัก3อันก็โอเคแล้วครับ เสร็จแล้วก็น้ำหมูครับอย่างนี้ครับ รอครับรอไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็มาขุดบ้านต่อครับ1 2ช่างของมันครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้มา ซอมบี้ บี้เดอะสตาร์มาครับ แดกเนื้อหมูแป๊บครับ นี่ ทานเก็บครับใช้ในยามจำเป็น แล้วก็กินครับกิน แล้วงับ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 โอเคครับ หมดพอดีครับเกลี้ยง แล้วก็มีกำลังใจครับ ขุดบ้านต่อครับ เราจะไปหาขุมทรัพย์กันครับ ขุดไปเรื่อยครับขุดไปเรื่อยๆ ผมชอบขุดเป็นวงครับวงไปเรื่อยๆมันจะสะดวกกว่าครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ แล้วเราก็ทำห้องชั้น2กันครับ ก็ไม่รู้ครับจะทำเป็นอะไรดี ทำเป็นฟาร์มก็ ไม่ดีครับ มันไม่นั่น เพราะว่าผมทำข้างนอกก็ได้ เพราะผมเปิดเซิร์ฟมาก็เพื่อนผมก็นานๆเล่นที ขึ้นนะครับขึ้น แล้วเราก็ไปทำชั้นล่างกันต่อครับ ไปทำฟาร์มกันครับ ฟาร์มครับทำเหมือนเดิมครับ นี่ แล้วก็ขุดครับขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วขุดฝั่งนี้ครับ อ้าวเฮ้ย พังครับ มันพังสักแล้ว เฮ้ย ไม่มีใครอยู่เว้ย แอบใช้ครับ เสกของเอาครับ เป็นอะไรที่ช่วยช้ามากครับ เมื่อเพื่อนไม่อยู่ผมก็ต้องเสกของ แล้วขุดต่อครับ โอเค ต่อไปฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ขุดไปเลยครับ ขุด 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 อ้าว ดิน โอ้โห ว้าว รู้แล้วทำไมเสียงมันเยอะแยะ มันอยู่นี่นี่เอง เราควรไปยุ่งอย่างมันไปยุ่งกับมันแล้วครับ ปิดครับ โปะครับ ทำลายหลักฐาน เราไม่รู้เรื่องครับ ทำลายหลักฐานครับ ทำลายหลักฐานครับ ผมว่านะ ไปทำฟาร์มข้างนอกกันดีกว่า อันนี้ก็ปล่อยมันล้างไว้ครับ ไม่รู้จักครับ มันคืออะไร โอเค เสร็จแล้วเราไปทำฟาร์มข้างนอกกันครับ ก่อนอื่นแล้วครับ ต้องคราฟเนี่ยครับ นี่ นี่ ครับนี่ครับ แล้วก็ไปหาแหล่งน้ำครับ น้ำอยู่ฝั่งนู้นแน่ มันโคตรอุดมสมบูรณ์มากเลย เราต้องไปหาเหล็กกันก่อนครับ เราต้องหาเหล็กครับ หาเหล็ก ขุดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็เจอเอง ก็โกงนะครับ โกงอีกครั้งหนึ่งครับ โกงวันละนิดจิตแจ่มใสครับ ถ้าไม่โกงเลยจิตมันจะ เน่าบูดครับ เราต้องถางหญ้าครับ ต้องไปเอาเมล็ดซีดครับ 97.5 FM เอาข้าวมา เอาข้าวมา เราต้องหาข้าวครับ เงียบข้าว โอเคครับเราได้พื้นที่โล่งๆแล้วครับ เราต้องเคลียร์ครับ คุณถูกไล่ออก เนี่ยผมก็จะทำไว้ตรงนี้ครับ ขุดครับขุด ขุดครับขุด ขุดประมาณนี้ครับ เราจะมาทำฟาร์ม นี่ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับทำเรื่อยๆครับ เนี่ยครับเราก็จะได้ ข้าวครับเราก็ต้อง เทน้ำครับ เป็นบาทที่ผมเกลียดที่สุดครับต้องวิ่งไปเอาน้ำ เราว่าเราต้องไปทำบ่อน้ำ infinity ไว้ตรงนี้ครับ บ่อน้ำ infinity ยอมวิ่งครับวิ่งไป ตักน้ำมา2ถังครับ หนึ่งครับหนึ่งแล้ว โดดครับโดดดองดองโอ้เจ็บ นี่ครับ2ครับแล้วเราก็ตักครับ แล้วก็เท่าเดิม นี่ครับเทครับ ตักอีกครับ แล้วก็ เทครับ แล้วก็ตัก แล้วก็เท แล้วก็ตักมาครับ แล้วก็มันหล่นมาจากไหนวะ ทำประมาณสัก10 ปีครับกว่าจะเสร็จเชื่อผม ผมเลยต้องขอใช้สูตรโกงครับ ผมเป็นอะไรที่ชอบโกงมากครับ ต่อมันบล็อกเลยเฮ้ย นี่ครับเราก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องทำ2อันนะครับ เฮ้ย ใบไม้ครับเกลียด ออกไปซะ อะจุย โอ้ชิต